ครับ เรือข้างๆครับ เรือไต่หน่อย ทีมนี้มาจากนครปฐมนะครับ กำลังเย่อกันสองฟากครับ อีกฟากหนึ่งก็ดึง น่าจะติดด้วย
แซวอีก
<laughs> ตะกี้มาสามครับ เมื่อเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปตะกี้นี่เราเราเราสองลำสามตัวครับ เยอะสองลำสามตัวนะครับ เดี๋ยวไป ใช้คำค้นหาบน YouTube ได้นะครับ
สองลำสามตัวกับไตเฉิก
ทำอะไร เอาคันเล็กลงอีกแล้ว
เขาช่วงเวลาคันใหญ่เขาไม่ว่าง
อันนู้นปลาติดครับสนกำลังดึงครับ
ศึกษานิเทศแม่ฮ่องสอน
ถอนลมนะให้พี่จันครับ